สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผมคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วนะครับผมแนะนำ product ของทาง LongBeach ไปนะครับผมก็หนึ่งในนั้นนะฮะก็จะเป็น ตัวนี้นี่นะฮะ ตัวไซรัปทอฟฟี่นัทนะ เป็นตัวน้ำหวานกลิ่นทอฟฟี่นัทนะครับในครั้งที่แล้วเราทำเป็นเมนูทอฟฟี่นัทลาเต้ก็คือจะเป็นเมนูกาแฟนะทีนี้ผมก็จะเอาตัวทอฟฟี่นัทตัวนี้นะฮะมา create กับชาเขียวแต่วันนี้จะใช้เป็น แก้วขนาด20 ออนซ์ซึ่งเป็นแก้วประจำที่ร้านผมนะครับผมก็จะปรับสูตรกันนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า16 ออนซ์กับ20 ออนซ์เนี่ยมันจะห่างกันประมาณ4มันจะห่างกัน4 ออนซ์ มันไม่เหมือนกับ18ไม่20หรือว่า20ไป22ครับมันไม่เหมือนกันเครื่องปรุงแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยมันจะต้องมีการปรับปรุงกันนิดนึงนะฮะ โอเควันนี้ผมจะมาทำเมนูทอฟฟี่นัทกรีนทีแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะใช้ตัวชาเขียวแทนกาแฟ นี่ครับตัวนี้ทอฟฟี่นัทขวดหนึ่งก็ประมาณตัวนี้น่าจะประมาณ100นิดๆนะ คือไซรัปของ LongBeach นะฮะที่ผมใช้จริงๆมันราคา ค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็เราสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็ create เมนูใหม่ๆได้มีหลายรสหลายกลิ่นมากเลยแล้วก็ว่าได้คุณภาพนะฮะไม่แพ้สินค้าตัวอื่นในท้องตลาดนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำเมนูทอฟฟี่นัทกรีนทีกันนะครับผม อันนี้ให้ดูชาเขียวผมก่อน ชาเขียวของผมที่ใช้ประจำเลยก็จะเป็นชาเขียวพรีเมียมของมณีคอฟฟี่นะครับ นะฮะนี่นะฮะ เป็นชาเขียวพรีเมียมของมณีคอฟฟี่นะครับผมอย่างที่บอกแต่ตอนแรกนะฮะเราจะมีการปรับ ส่วนผสมกันนิดหน่อยนะครับจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวน้ำนมทอฟฟี่นัทก่อนก็คือ ใช้นมสดพาสเจอไรส์นะครับ120 ml เหมือนเดิมนะครับผมหรือว่า4 ออนซ์นะฮะ ใช้นมสดเหมือนเดิม แต่ในคลิปนี้ผมจะใส่ตัว นมข้นจืดลงไป1 ออนซ์ด้วยนะครับ ใส่ตัวนมข้นจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ครับอันนี้ผมใช้ของ ทีพอตนะครับ เป็นนมข้นจืดหรือว่าครีมข้นจืดนะฮะ ใส่ไป1 ออนซ์ครับผมหรือว่า30 ml แล้วก็ชง ไซรัป ตัวนี้นะครับทอฟฟี่นัทนะฮะตัวนี้20 ml นะครับหรือใครชอบหวานมากก็ใช้เป็น30 ml ปรับลดเพิ่มได้นะครับ หรือว่าใครจะใช้หวานน้อยก็จะเป็น15 ml เหมือนคลิปวิดีโอที่แล้วก็ได้นะ ผมใช้20 ml ครับผม ไซรัปทอฟฟี่นัท เป็นเมนูง่ายๆนะครับเป็นเมนูง่ายๆเลยตัวนี้20 ml เติมลงไปในน้ำนมเรา ก็ส่วนผสมนะครับนมสดพาสเจอไรส์นะครับ120นะครับนมข้นจืด30 ml แล้วก็ ไซรัป ทอฟฟี่นัทนะครับผมของ LongBeach นะครับ20 ml นะครับผม ที่ผมต้องใส่ตัวนมข้นจืดไปด้วยก็คือพอเราขายหน้าร้านเอาเข้าจริงๆแล้วนะฮะกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในโซนผมเนี่ย ก็จะชอบในเรื่องของความมันนะเราก็ใส่นมที่มันมีความมันลงไปนิดนึง นะครับนี่ ได้น้ำนมแล้วต่อไปเดี๋ยวไปทำชากัน สกัดชาเขียวนะครับผม ใบชาเขียวพรีเมียมของมันนี่คอฟฟี่1ช้อนโต๊ะครับ ผมก็จะสกัดน้ำชา 60 ml นะฮะ นี่ ใบชาเขียวพรีเมียม ก็สกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องชงจะใช้เป็นตัวโมคาพอตก็ได้เป็นใช้เป็นการต้มแล้วกรองก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใช้น้ำชาเขียวนะฮะ 60 ml นะครับผม ก็ประมาณขีดนี้นะฮะเขียนว่า2ออนแต่ว่าผมจะกดน้ำชาออกมาสัก นิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยไว้10วิให้ตัว เครื่องได้ขับรสชาติแล้วก็กลิ่นออกชาออกมาได้แบบเต็มที่นะครับหรือว่าให้ใบชามันบานนิดนึงก่อน ปุ๊บ ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวรอประมาณสัก10วินะครับก็นับ1ถึง10ในใจ เพราะว่าตัวน้ำชามันจะวิ่งเร็วกว่าน้ำกาแฟเพราะว่าความหนาแน่นของ ตัวใบชามันจะไม่สู้กับตัวผงกาแฟนะครับ แล้วกดเดินน้ำต่อเลยครับผมได้2ออนแล้วก็หยุดครับ ได้แล้วนี่ น้ำชาเราได้60 ml แล้วนะครับ แก้วเสิร์ฟก็จะเป็นขนาด20ออนนะครับแก้วขายจริงในร้านครับผมก็จะตักน้ำแข็งประมาณนี้ก่อนเนาะถ้าเกิดมันดูไม่สมส่วนเราค่อยเติมน้ำแข็งเพิ่มเติมไปแล้วก็เทนมทอฟฟี่นัทเราลงไปก่อน นี่นะครับ ต่อไปก็ค่อยๆ top ตัว ชาเขียวลงไปนะครับผม ต่อไปก็ top ชาเขียวเราลงไป ทอฟฟี่นัทกรีนทีก็ปรับใช้กันไปนะครับสำหรับเมนูใครจะ create ไปแบบไหนก็ เพื่อนๆมีไซรัปตัวไหนก็ลองทำได้นะครับแต่ในวันนี้เป็นไซรัปตัว ทอฟฟี่นัทนะครับผมก็ต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอที่แล้วนะที่ผมแนะนำ product ของทาง LongBeach ไป เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดฝาครับผม นี่ใช้เป็นฝาเรียบเนาะ ชึบนะเสร็จเรียบร้อยครับผม ด้านบนสุดเป็นชาเขียวเป็น pure นะฮะไม่ได้ปรุงอะไรต่างๆ ด้านล่างเป็นนมผสมตัว ทอฟฟี่นัทไซรัปแล้วก็ นมข้นจืดนะครับ จะได้รสชาติทอฟฟี่นัท นมทอฟฟี่นัทด้านล่างนะครับผมด้านบนก็จะเป็นชาเขียว โอเคเดี๋ยวเราจะไปชิมกัน ก่อนอื่นก็ต้องคนก่อนนะ ให้ตัว ชาเขียวมันผสมกับตัวนมทอฟฟี่นัทด้านล่างก่อน แต่เดี๋ยวผมจะชิมนมเปล่าๆก่อนแล้วกันอาจจะมีกลิ่นชาเขียวนิดนึง กลิ่นของทอฟฟี่นัทนะครับถ้าจัดอยู่ในกลุ่มเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มของคาราเมล ประมาณนี้แหละกลิ่นคล้ายๆของคาราเมล แล้วก็ฮาเซลนัทคาราเมลนะกลิ่นมันจะคล้ายๆอย่างนี้แหละ ใกล้เคียงกันนะครับแต่มันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะสำหรับ ตัวทอฟฟี่นัทนะครับ มีความมันเข้ามาด้วยเพราะว่าผม ใส่ตัวนมข้นจืดเข้าไปเพิ่ม เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรครับมันก็ เป็นกลุ่มของลูกค้าเราครับ เป็นกลุ่มของลูกค้าเราที่ชอบในเรื่องของนมถ้ามีนมก็ต้องมีความมันนิดนึงนมสดพาสเจอไรส์นะครับมันก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรครับ มันยังไม่พอสำหรับกลุ่มลูกค้าเราแล้วก็ใส่ตัวนมข้นจืดเข้าไปด้วยนะครับผม มันแล้วก็หอมอ่ะเดี๋ยวผสมกันก่อน ทอฟฟี่นัทกรีนที เข้ากันละ เราก็จะได้น้ำชาเขียว ประมาณนี้ เหมาะสำหรับคนไม่ชอบดื่มหวานมากนะตัวนี้บอกเลย 20 ml กับแก้ว 20 ออนเนี่ย ความหวานมันจะเท่ากับตัว 15 ml กับแก้ว 16 ออน 15 ml นี่หมายถึงตัว ไซรัปนะฮะ ผมใช้ 15 ในแก้ว 16 ออนนะครับผม ส่วนตัวแก้ว 20 ออนผมใช้ 20 ml ผมว่าความหวานมันพอดีคือมัน balance กันถ้าใครชอบหวานมากก็ up ขึ้นไปเป็น 30 หรือ 1 ออนก็ได้นะครับเข้ากันไหมเข้ากันมากๆเลยสำหรับชาเขียวแล้วก็ทอฟฟี่นัทนะครับกลิ่นของชาเขียวก็ไม่ได้ drop ลงนะครับเพราะว่า ตัวชาเขียวพรีเมียมที่ผมใช้เนี่ยกลิ่นชาเขียวค่อนข้างที่จะขึ้นจมูกนะครับตัวนมแล้วก็ทอฟฟี่นัทไม่ได้กลบกลิ่นชาเขียวมากแต่อาจจะ มันมีกลิ่นผสมกันน่ะเป็นธรรมดาครับก็คือกลิ่นทอฟฟี่นัทกับชาเขียวแต่มันเข้ากันหรือว่า ไปในทิศทางเดียวกันได้ อร่อยไม่หวานมากใครชอบหวานมากกว่านี้ใส่เป็น1ออนเลยก็ได้นะครับสำหรับไซรัป โอเคเลยนะฮะสำหรับเมนูนี้นะฮะทอฟฟี่นัทกรีนทีนะครับเป็นการ mix กันระหว่างกลิ่นของชาเขียวแล้วก็กลิ่นของทอฟฟี่นัทนะครับไซรัปทอฟฟี่นัทนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะฮะที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับคลิปต่อไปเป็นเมนูอะไรนั้นจะมาแนะนำกันก็รอติดตามชมกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ อร่อยครับ